ครับ
ข้างในมีคน โอ้โห มดกัด โอ้โห เรียบร้อยแล้วนะ ผู้หญิงมีไซส์ขึ้นมาแล้วครับ หนึ่ง สอง ตึกเข้าให้ อื้อหือ โดด มาอีกแล้วครับนะ ไซส์เดียวกันเลยนะ นี่ ช่อนหมายในฝันนะ ดูไซส์เดียวกันเลยนะ เดี๋ยวชมต่อ เดี๋ยวชมต่อ สวัสดีครับนะฮะ นักตกปลาทุกท่าน ผมน้าบอมเขียดซิ่งครับ วันนี้ก็มาเจอนี่ครับ หมายสวยๆ หมายในฝันของนะฮะหลายๆท่านเลยนะครับ นี่ผมบอกเลย หมายแบบนี้นะครับ ลอกคลองมีแหนะครับ หมายสวยๆแบบนี้ ต้องเป็นหมายในฝันของน้าๆหลายๆท่านแน่นอน เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะ นี่มันก็เป็นกาดนะครับ ผิวน้ำนะครับ ไซส์ L นะ ลองดูกัน หมายในฝันเลยอะ หมายอย่างเงี้ย ดูดิ หมายในฝันเลยมาชมมันครับ หมายแบบนี้ที่จริง ถ้ามีตัวนะครับ สองสามไม้นี่โดนเลยนะ หมายแหนแบบนี้นะ มีครับ อ๋อ ตัวน้อย ตัวไม่ใหญ่นะ หนึ่ง สอง หมายสวยๆอย่างนี้ครับ มีตัวบอกแล้วโดนแน่นอนนะครับ เล็กๆก็ไม่พลาดนะครับ ท่อกาดซิลิโคนแบบอ่อนนะครับนั่นนะ เต็มปากครับ หมายสวยๆแต่ตัวเล็กไปหน่อยนะ ชมต่อครับนะฮะ ตัวน้อยไปหน่อย แต่ยังดีมีตัวกัดนะ มีขยับตามอีกตัวครับนะ มีขยับตามอีกตัวหนึง มีขยับตามนะ แต่ไม่เอานะ ลองตื้ออีกสักหน่อยนะ ตัวเล็กเอาอีกแล้วครับ ไซส์น้อยไซส์น้อย กัดไกลเลยตัวนี้ อื้อหือไซส์เดียวกันเลยครับ ไซส์เล็กๆนะครับ เรียบร้อยครับตัวนี้ ไปเดี๋ยวชมต่อครับนะ มีตัวขยับตามใกล้ๆนะเมื่อกี้เนี่ยขยับตามตรงนี้ แต่ตียัดเข้าไปตรงนู้น กัดไกลๆก่อนนะครับ ตัวใกล้ๆยังอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะตื่นไปหรือยังนะเดี๋ยวชมต่อครับ ไซส์แว้นไซส์แว้นเลย นี่มันจะมีขยับตามอยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆ ไซส์เดียวกันเลยนะไซส์พอๆกันเลย ดูดใกล้ๆนะครับตรงนี้ ดูดใกล้ๆเลย น่าจะไซส์เดียวกันอีกแล้วนะฮะ ส่งหน่อยนะครับ ส่งหน่อยอร่อยแน่ไซส์เดียวกันเลย หนึ่ง สอง ตึกให้ โดด มาอีกแล้วครับนะ ไซส์เดียวกันเลยนะ นี่ ช่อนหมายในฝันนะดูไซส์เดียวกันเลยนะ เดี๋ยวชมต่อเดี๋ยวชมต่อ มาครับนะชมต่อเมื่อกี้ดูดใกล้ๆเลยนะ ไซส์ก็ โตขึ้นมานิดนึง <laughs> ไม่ได้โตขึ้นมาเยอะเลย ชมต่อนะ จะมีอีกหรือเปล่านะ อ้าวเงียบไปเลย ได้มากี่ตัวเนี่ย3 หรือ 4 ตัวฮะเงียบไปเลยครับ ถ้าเงียบเดี๋ยวเราจะขยับไปข้างหน้าอีกหน่อย ข้างหน้าตรงนู้นก็น่าไปลอง มาครับนะ นี่ขับเข้ามาข้างในหน่อยหนึ่งนะ ดูครับ มีตัวหรือเปล่า เมื่อกี้ตรงนู้นเราตกมา มันเงียบแล้วนะครับ เลยขับเข้ามาข้างในหน่อยหนึ่ง มาชมกันครับ โอ้โห น้ำไม่ลึกนี่นะ น้ำตื้น น้ำตื้น มุมเนี้ยสวยจัดอะ โอ้ ร้อยกบยางตีให้บึ้มเลย กัดไม่โดน กัดโดนแล้วนะ ไม้แรกก็เอาเลยนะ ทีแรกกัดไม่โดนครับ ตามมาซ้ำ ตามมาซ้ำ สายออกครับ เดี๋ยวสับ เดี๋ยวสับเลยนะ หนึ่ง สอง ปึ๊บ เข้าไป โดด โดด เฮ้ย มดกัดด้วย ตัวหนึ่งตัว ข้างในมีคน โอ้โห มดกัด โอ้โห เรียบร้อยแล้วนะ หมายสวยๆ เลย ชมต่อ ชมต่อ มาแล้วนะ ชมต่อ เมื่อกี้ไม้เดียวกัดสี่ห้าทีอะ ปลาทีนึงมดอีกเป็นกลุ่มเลย มาชมต่อนะ อุ้ย เอาอีกแล้ว กัดอีกแล้วฮะ หมายต่อหมายเลย หมายในฝันเลย แต่ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ไซส์เล็ก กัดนะครับ ส่งหน่อยหนึ่งนะ หนึ่ง สอง ปึ๊ก เข้าไป โอ้โห ไม่โดนครับตัวนี้ โอ้โห ติดถุง ละไปตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวใหม่ เดี๋ยวใหม่ กัดแล้วครับนะ ข้ามมากัดเลยนะ ไม่รู้วิ่งไปไหนแล้วตอนเนี้ย จะวัดยังไงเนี่ย ติดปงติดปลาไปทั่วเลย เดี๋ยวลองสับดูเลยนะ หนึ่ง สอง อยู่ไหม เนี่ย อยู่ฮะ อยู่ครับ อยู่ ไซส์เดียวกันหมดเลย มาอีกแต้มแล้วนะ ข้ามมาฝั่งนี้นะ ตีอยู่ฝั่งนี้ ลองเลาะข้ามมากัด ไซส์เดียวกันหมดเลย ปลาช่อนเค็ม โอ้ย กัดสองที หายเงียบไปเลย มา ไปชมต่อฮะ กัดสองทีได้ตัวหนึ่ง หายเงียบไปเลย หมายสวยมากครับ ดูดิ หมายในฝันเลยอะ หมายโคตรสวย มาครับ ย้อนกลับมา ย้อนกลับมา มุมเดิม ตรงนู้นกัดสองทีเอง แล้วก็หายไปเลย สวยมากเลยนะ หมายตรงนั้นอะ กัดสองทีได้ตัวหนึ่ง แล้วก็หายไปเลย ลมเริ่มนิ่งแล้วครับ น้ำโล่งๆครับ ตัวนี้กัด อึกก็ให้ ผู้หญิงมีไซส์ขึ้นมาแล้วครับ กัดน้ำโล่งๆเลยนะตัวนี้ นี่ครับ อุ้ย เกี่ยวนิดเดียวเองนะ น้ำโล่งๆเลย หมายในฝันนะ
อ้าว
ไม่ทันแล้ว มาถึงนี่แล้ว นึกว่าจะไม่มีไซส์ใหญ่กับเขาแล้วนะครับ ฝัน นึกว่าจะไม่เจอไซส์ใหญ่กับเขาแล้ววันนี้ คิดว่าจะไม่เจอไซส์ใหญ่แล้ว แบตหมดก่อนนะครับ เลยไม่ได้ถ่ายไว้เลยตอนกัด
ยัง